ข่าวต่างประเทศ อีกประเทศหนึ่งที่มีลักษณะแปลก ที่รัสเซียครับ ใครก็รู้หมดว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ทำให้ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ได้กลายเป็นประธานาธิบดีตลอดชีวิตไปแล้ว ถ้าใครเห็นข่าวนี้ อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง จะหาเสียงเลือกตั้งอีกเหรอ จริงๆไม่ต้องหาเสียงเลือกตั้งแล้วครับ แต่ทำไมเกิดข่าวขึ้น แล้วไม่ใช่ข่าวที่ นักข่าวไปเจาะนะครับแต่เป็นข่าวที่ประธานาธิบดีปูตินแถลงเองด้วยครับ เปิดเผยเองด้วยครับ ผมอ่านข่าวนี้จากต่างประเทศแล้วก็ยังงง เห็นข่าวในประเทศไทยก็ลง แต่ว่าลงแล้วไม่ได้บอกรายละเอียด พอตามไปดูข่าวต่างประเทศ ก็ยิ่งแปลกใจว่าเอ๊ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่เอารูปมาจากไหนเนี่ย นั่นคือ ข่าวประธานาธิบดีปูติน เปิดเผยว่า อดีตไม่ใช่อดีตชาตินะฮะอดีตของท่านเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ เค จี บี ระดับระดับสูง ต้องกลายมาเป็นคนหากินด้วยการขับรถแท็กซี่ครับ เข้าทำนองหาเช้ากินค่ำ ท่านจะเห็นภาพนะครับ จากข่าว ยุโรป เดี๋ยวแอดมินจะ search ภาพให้ดู ข่าว The Guardian Daily Mail บี บี ซี ซี เอ็น บี ซี ซี บี เอส เป็นรูปของ ปูติน กำลังขับรถ แท็กซี่ ที่แรกผมก็พาซื่อว่า นึกว่าเป็นข่าว อดีตเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เอมาดูหน้าตาแกก็ มันเหมือนปัจจุบันนี่ถ้ายี่สิบปีก่อนมันก็ต้องหนุ่มกว่านี้สิ ปรากฏว่าเป็นการแถลงข่าวค่ะ เป็นการโพสต์ข่าว ให้โลกตะวันตกได้เห็น ว่าเป็นอะไร คือแกลำพึงลำพันว่า เมื่อสหภาพโซเวียตล่มล่มสลายเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า หนึ่งเก้าต่อเชื่อมหนึ่งเก้าเก้าศูนย์นั่นนะ แกต้องตกระกำลำบาก มาขับรถแท็กซี่ คือถ้าเป็นมองในแง่ของ การเลือกตั้งเนี่ยผมเข้าใจได้เลยนะ ว่านี่กำลังจะหาเสียงการเลือกตั้ง ว่า แกเมื่อแกมาเป็นประธานาธิบดีนี่ทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองขึ้นพ้นจากภัยเศรษฐกิจแล้ว ต้องเลือกตั้งแกใหม่ต่อไป แต่วันนี้ก็ไม่ใช่ครับ วันนี้ก็ไม่ใช่ แต่ข่าวไทยเนี่ยไม่ได้ลง นะครับ พอไปดูค้นหาจาก ข่าวไทยก็ลงแค่นี้ครับนี่ Post Today ปูตินเปิดใจสหภาพโซเวียตล่มสลายลำบากจนต้องไปขับแท็กซี่ เนื้อข่าวก็ ไม่มีอะไรมาก แต่พอ ผมตั้งข้อสงสัยเพื่อจะวิเคราะห์ข่าวนี้ ก็ไปเจอ หลักฐานชิ้นหนึ่งใน จากสำนักข่าวเดลิเมครับ จากสำนักข่าวเดลิเม ในเนื้อข่าวนะฮะ ท่านดูภาพของเดลิเมนี่ก็ได้ครับ รู้สึกว่า เป็นภาพที่ชัดที่สุด คนขับแท็กซี่ชื่อปูตินก็หน้าแก่หน้าปัจจุบันนี่แหละครับ คนที่นั่งข้างหลังก็ใส่สูทหมดเลยลูกน้อง action เดลิเมบอกว่า วลาดิเมียร์ปูตินเปิดเผยว่าเขาต้องมาทำอาชีพเสริมด้วยการขับแท็กซี่ภายหลังจากการล่มสลายของระบบโซเวียต เนื้อข่าวของเดลิเมน่าจะมีรายละเอียดได้ดีเหมือนกันนะครับ นี่ผมให้ท่านดู ข่าวภาษาอังกฤษและผมแปลในส่วนนี้ ที่เก็บรายละเอียดมานะครับ นี่ครับที่แรงเงาให้ท่านเห็น เดลิเมบอกว่าสาเหตุที่ปูติน ออกมาเผยแพร่ข่าวเรื่องราวในอดีตของเขา ที่ลำบากขนาดต้องไปขับแท็กซี่หากิน ในช่วงที่ระบบโซเวียตล่มสลาย เป็นการแสดงความต้องการที่จะปลุกกระตุ้นชาวรัสเซีย ให้เกิดความฮึกเหิม รักชาติว่ารัสเซียเป็นเชื้อชาติที่ยิ่งใหญ่ ของพวกสลาฟที่เป็นเผ่าใหญ่เป็นระดับที่สองรอง ในยูเครน คือปัญหาที่ยูเครนครับ เผ่าสลาฟเป็นเผ่าใหญ่ลำดับที่สองรองจากรัสเซีย ที่อาศัยอยู่ในยูเครน ก่อนที่รัสเซียจะบุกยูเครน อย่างไรก็ตามจากการประชุมสุดยอด จี เจ็ด ที่เพิ่งผ่านไปนี่ข่าวจากเดลิเมนะฮะ เยอรมนีที่กำลังจะได้เป็นประธานสหภาพยุโรปแทนอังกฤษในปีหน้า ได้ออกมาเตือนเรื่องนี้โดยนางแอนแอนนาลีนาเบอร์บล็อก รัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการต่างประเทศคนใหม่จากพรรคกรีน ได้ออกมาพูดว่าเยอรมนีและยุโรปทั้งหมดพร้อมจะตัดท่อแก๊สเส้นใหญ่ที่ส่ง มาจากรัสเซียสองเส้นทันทีหากรัสเซียบุกยูเครน เพราะเบอร์ลินกับวอชิงตันได้เคยมีข้อตกลงเรื่องนี้เอาไว้ ตอนทำสัญญารับซื้อแก๊สจากรัสเซีย ผลจากการแถลงคว่ำบาตรรัสเซีย จากการประชุม จี เจ็ด ทำให้ปูตินต้องรีบออกมาแถลงว่ารัสเซียไม่เคยมีความคิดที่จะยกที่จะบุกยูเครนเลย มีแต่อังกฤษและชาติพันธมิตรเท่านั้นที่พยายามใส่ร้ายรัสเซียในเรื่องนี้ ถ้าจะวิเคราะห์ข่าวเหตุการณ์ที่ปูติน ออกมา action ว่าตัวเองลำบากมากขับรถแท็กซี่ ตอนที่สหภาพโซเวียตล่มสลายนั้น เป็นวิกฤตการณ์ยูเครนวันนี้ครับ เรื่องยูเครน เป็น เรื่องเหตุการณ์ที่ จะเรียกว่าเป็นแผลอักเสบอย่างแรง พัวพันมาพักใหญ่แล้วครับ จนถึงสงครามกลางเมือง หลังจากสภาพล่มสหภาพโซเวียตล่มสลายเนี่ย รัฐต่างๆก็แยกตัวออกไปปกครองตัวเอง รัฐยูเครนนี้เป็นรัฐที่ติดกับรัสเซียเลย เป็นรัฐที่พูดง่ายๆใกล้กับมอสโก และที่สำคัญเป็นรัฐอุตสาหกรรม ใหญ่ เป็นจุดยุทธศาสตร์หลัก นะครับ ที่อยู่ติดทะเลดำ รัสเซียไม่อยากปล่อยแต่ในที่สุดต้องปล่อย เมื่อ เหตุการณ์ที่ผ่านมาในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่เกิดการล่มสลาย ดังนั้นในยูเครนเอง นี่ผมเลยเล่าเท้าความหลังสั้นๆให้ท่านทราบ ว่าทำไมมันกลายเป็นวิกฤต แล้วเดี๋ยวจะเอาหลักฐานให้ท่านดูอีกทีนึงว่า วันนี้ข่าวเรื่องรัสเซียจะบุกยูเครนเนี่ย ปะทุมาหลายเดือนแล้วครับ ตะวันตกเขาก็รู้ เขาก็พยายามจะยันกัน อย่างกรณีของรัฐบาลใหม่ของเยอรมัน เขาก็ประกาศอย่างที่ผมอ่านข่าวเดลิเมให้ท่านทราบแล้ว ในยูเครน ก็มีคนที่โปร รัสเซียอยู่ อีกฝั่งหนึ่งก็โปรสหภาพยุโรป โปรนาโต้ ความหวังของกลุ่มการเมือง ที่ต้องการจะให้รัสเซียจะให้ยูเครนเนี่ย พ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจ เพราะว่าหลังจาก สหภาพ โซเวียตล่มสลายเนี่ยการแยกรัฐเนี่ย ทำให้เรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องใหญ่ ดังนั้นยูเครนก็หวังว่า กลุ่มหนึ่งเนี่ย ก็มาโปรทาง ทาง อี ยู ทางสหภาพยุโรป แต่อีกกลุ่มหนึ่งโปรโซเวียต มีการแข่งขันเลือกตั้งกัน ก่อนที่จะเกิดสงครามนี่ครับ ฝ่ายโปรโซเวียตชนะ แต่ฝ่าย ที่โปรยุโรปไม่ยอมก็มีการเดินขบวน หลายครั้ง จนกระทั่งเกิดวิกฤต รัฐบาลที่โปรโซเวียตชนะเลือกตั้งต้องล่มสลายไป แล้วก็มีการเลือกตั้งใหม่ ดังนั้นกลุ่มที่โปรโซเวียตก็ไม่พอใจ นั่นแหละครับเมื่อสัก น่าจะไม่เกินสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เลย คนกลุ่มนี้ส่วนใหญ่มีจำนวนมากอยู่ทาง ภาคตะวันออก ของยูเครนซึ่งติดกับรัสเซีย แล้วก็ประกาศตัวเลยแยกเลย วันนี้เมืองไทยเราเนี่ย เลือกตั้งชนะก็ไม่ให้เป็นรัฐบาล ทักษิณเลือกตั้งชนะ ไม่ให้เป็นรัฐบาล รัฐประหารสิบเก้ากันยาสี่เก้า เอาคนออกมาเดินขบวนขับไล่ พลเอกสนธิ ถูกเชิด ให้เป็น หัวหน้าคณะรัฐประหาร เขียนรัฐธรรมนูญเองตามใจชอบ แล้วคนที่ขึ้นมาเป็นนายกก็เป็นองคมนตรี ดูเหมือนว่าจะมีฐานเสียงสนับสนุนการรัฐประหารมาจากทางใต้ คือพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นฐานเสียงของสายเปรมเพราะว่า พลเอกสุยุทธ์ก็เป็น ลูกเลี้ยงของพลเอกเปรมซึ่งเป็นประธานองคมนตรีควบคุมสถานการณ์ตอนนั้น ด่าทักษิณมาทั้งปี ในปีสี่เก้า เขียนรัฐธรรมนูญตามใจชอบ เลือกตั้งอีกแพ้ครับ สมัครได้เป็นนายก ก็ก่อจลาจลอีกเห็นไหมครับ แล้วก็เอาสมัครออก โดยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ตัดสิน ว่าทำกับข้าว ดังนั้นวิกฤตการณ์ในประเทศไทยเนี่ยก็คล้ายๆกันกับอีกหลายๆรัฐในโลกนี้ ที่อำนาจพิเศษ ที่พยายามจะผลักดัน ให้อำนาจทางการเมืองเป็นไปตามความต้องการของตน ไม่ว่าฝ่ายไหนทั้งนั้น แต่ไม่ยอมรักษากติกา สุดท้าย ยิ่งลักษณ์กลับมาเป็นอีก ก็เกิด การก่อจลาจลของกปปสก็มาจากพรรคประชาธิปัตย์อีก เหตุการณ์นี้ ก็ได้รับการสนับสนุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากภาคใต้ นี่ดีว่า ของเรานี่ ไม่ใช่ดีเพราะมีกษัตริย์นะครับแต่ดีเพราะว่า ไม่มีปัจจัยภายนอก ที่จะแบ่งแยกกัน แต่มีความคิดที่จะแบ่งแยกกันจากเหตุการณ์ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นนี้ แม้ว่าเราจะไม่เหมือนยูเครน แต่เหตุการณ์ยูเครนกำลังเป็นบทเรียน เมื่อมีปัจจัยอื่นๆเข้ามา วันนี้ แม้เราไม่มี รัสเซียอยู่ข้างๆแต่เราก็มีจีนอยู่ข้างๆ แล้วก็มีอำนาจ ประเทศเพื่อนบ้านอีกส่วนหนึ่งก็เป็นอำนาจของ ฝั่งที่สายสัมพันธ์กับอเมริกา ไทยก็อยู่ในลักษณะ ที่ต้องปรับตัวให้ดี เรายังไม่สามารถจะสรุปอะไรได้ตรงนี้เพียงแต่บอกให้รู้ว่า สถานการณ์ ในยูเครน ได้กลายเป็น รัฐ แบ่งแยกเป็นสองฝากแล้วแล้วก็เกิดสงคราม แล้ววันนี้ก็ค่อนข้างจะชัดเจน นั่นก็คือรัสเซียก็หนุนหลัง กลุ่ม อำนาจ ที่เคยชนะการเลือกตั้ง และถูกทำลายด้วยการ เดินขบวนก่อจลาจล ก็ไปตั้งหลักอยู่ฝั่งตะวันออกของยูเครน โลกก็รู้แต่รัสเซียก็บอกฉันไม่เกี่ยว แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยก็มีการหนุนอาวุธเข้ามาต่อสู้กัน วันนี้รัฐบาลยูเครน ฝั่งตะวันตก ก็เป็นสายสัมพันธ์กับสหภาพยุโรป การต่อสู้ตรงนี้ กำลังเข้าสู่วิกฤต ในข่าวเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา นี่จากข่าว บี บี ซี นะครับ รัสเซียเตรียมจะบุกยูเครนหรือเปล่า และคำถามอีกหลายคำถามที่เกี่ยวข้องกัน กลิ่นที่รัสเซียจะบุกยูเครนนี่ ส่งกลิ่นแรงขึ้นเรื่อยๆมาตั้งแต่กลางปีนี้แล้ว และล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมนี้ครับ ก็เกิดข่าวว่า เหตุ ถ้าเกิดเหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครนจริง จะลุกลามไปทั่วยุโรป จะเกิดการลุกลามไปทั่วยุโรปได้อย่างไร มีการวิเคราะห์ข่าวรายละเอียด ไบเดน ก็ประกาศท่าทีว่า จะขัดขวาง การกระทำของรัสเซียหากจะบุกยูเครนสหภาพยุโรปอย่างที่ผมเรียนท่านแล้วตามข่าวเดลิเมก็ว่ารัฐบาลใหม่ของเยอรมัน ก็ประกาศจุดยืนชัดเจน ดังนั้นจะเห็นได้ว่า ข่าวของ เอ่อวลาดิเมียร์ปูติน ออกมา เอ่อ ออกมาเปิดข่าวว่า เขาเคยเป็นคนขับแท็กซี่หลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย เป็นข่าวเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้เอง แล้วเดลิเมเองก็วิเคราะห์ว่ามันเกี่ยวโยงกับเหตุการณ์ที่รัสเซียกำลังปลุกระดมประชาชน เพื่อที่จะให้เหมือนเป็นสัญญาณว่า อาจจะต้องใช้อำนาจพิเศษในการบุก ยูเครน แต่อย่างไรก็ตามนะครับในข่าวนี้ปูตินก็ออกมาปฏิเสธว่าเขาไม่ทำ แต่เรื่องอย่างนี้ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับในทางการทหาร ต้องระมัดระวังกันทั้งสองฝ่าย ถ้าเปรียบเทียบเรื่องนี้ กับเหตุการณ์ในจีนที่สีจิ้นผิง ส่งสัญญาณ ปฏิวัติวัฒนธรรม ให้สภาประชาชน รับรอง ว่าตัวสีจิ้นผิงนี้มีความสำคัญเท่ากับเหมาเจ๋อตุงกับ เติ้งเสี่ยวผิงทีเดียว แล้วก็มีข่าวว่ากำลังเกิดการปฏิวัติวัฒนธรรมใหม่ ในยุคใหม่ มีข่าวนายทุนหลายคนถูกจับ แม้กระทั่ง นายทุนบางคนอย่างแจ็คหม่า ยังต้องออกข่าวว่าบริจาคเงินช่วย ให้กับสีจิ้นผิง ลักษณะข่าวคล้ายกันคือ มีความขัดแย้งกับไต้หวัน แต่สัญญาณเหล่านี้ไม่มีใครไว้วางใจกัน แม้ว่าจะเชื่อว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่กล้า แต่อีกฝ่ายแม้ว่าจีนอาจจะไม่กล้าบุกแต่อเมริกาก็ไม่มั่นใจก็ต้องยันข่าวกันอย่างนี้ นี่ผมก็เลยนำข่าว เรื่องความขัดแย้งของโลกนะครับ มาให้ท่านดู จากเหตุการณ์ที่เป็นข่าวประหลาดประหลาดเอ๊ะอยู่ๆปูตินดัน มีมาเปิดเผยว่าตัวเองเคยขับรถแท็กซี่หลังจากสหภาพรัสเซียล่มสลาย และแถมยังมีรูปผมก็นั่งดูรูป เอ๊ะหน้าตารูปนี่นี่มันก็ มันไม่ใช่รูปในอดีตนี่มันรูปข่าวแจกนี่ พอเช็คเข้าไปจริงๆใช่จริงๆครับ เป็นเรื่องที่เกี่ยวโยงกับ ข่าวที่รัสเซียเตรียมจะบุก ยูเครนครับ ช่วยกันแชร์นะครับกดไลค์ด้วยขอบคุณครับ